สภาพอากาศในวันนี้ยังเป็นอีกวันที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอากาศร้อนขึ้น ฝนลดน้อยลง แต่ยังมีฝนตกอยู่บ้างบางพื้นที่ นับถอยหลังเตรียมเข้าสู่ช่วงฝนตกหนักถึงหนักมาก กรมอุตุเตือนร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านประเทศไทยตอนบน ลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้น 24-28 มิถุนายนนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันค่ะส่วนนักวิชาการเตือน เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน มีบางพื้นที่ที่ฝนจะตกมากกว่าปกติ ต้องระวังน้ำท่วมก่อนเข้าสู่เอลนิโญระดับรุนแรงในปลายปีนี้ พื้นที่ไหนเสี่ยงบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาด๊ำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนค่ะ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้20%-30%ของพื้นที่ตามแนวรับลมมรสุมค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกในวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อดูจากเรดาร์ย้อนหลัง ในช่วงเช้ามืดมีฝนตกหนักอยู่บริเวณภาคตะวันออกค่ะ จากนั้นก็มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตก ส่วนในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคอีสานเล็กน้อย ส่วนภาคใต้ฝนน้อยนะคะ แต่มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างใกล้กับชายแดนมาเลเซียค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนค่ะ จากผู้ใช้ Facebook ที่มีการถ่ายภาพและแชร์เอาไว้ เป็นปรากฏการณ์ปลาตายน้ำแดง บริเวณริมหาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งผู้โพสต์แจ้งว่าตั้งแต่อยู่ทะเลมา ปีนี้มีปลาตายเยอะที่สุดนับล้านตัวค่ะ ซึ่งปกติบริเวณนี้ก็จะมีปลาตายอยู่ทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ตายมากที่สุดค่ะ ส่วนสาเหตุการเกิดยังไม่มีคำตอบที่แน่นอนค่ะใครอยู่ในพื้นที่หรือว่าทราบสาเหตุแจ้งข้อมูลไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ในวันที่ 23 มิถุนายน มรสุมยังคงมีกำลังอ่อนลงค่ะ ฝนที่เกิดขึ้นตามแนวรับมรสุมภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในสัปดาห์หน้าช่วงวันที่ 24-28 มิถุนายน ฝนจะเริ่มกลับมาตามแนวร่องมรสุมค่ะ ที่กรมอุตุคาดว่าจะสวิงกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง อันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ดังนั้นในช่วงวันที่ 24-28 มิถุนายนนี้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ โดยแนวโน้มฝนตกส่วนใหญ่ในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 มิถุนายนนี้นะคะ จะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคกลางจะเป็นภาคที่มีฝนตกบ้าง แต่ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆของประเทศไทยตอนบน ฝนจะน้อยที่สุดค่ะ ส่วนภาคใต้ฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้น ก็คือประมาณหลังวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ ช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ ประมาณวันที่ 29 ถึง 1 กรกฎาคม แนวโน้มฝนของไทยตอนบนก็จะลดลงอีกครั้ง ยังมีตกอยู่ได้บางพื้นที่ อย่างเช่นภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง แต่ในส่วนของภาคใต้ ฝนจะตกเพิ่มขึ้นจากมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้น และปลายเดือนนี้ยังมีสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ แต่แนวโน้มหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทยนะคะ เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ค่ะ ส่วนในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกิดน้ำท่วมบางพื้นที่ค่ะ ข้อมูลจากรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุ อัธวานิชผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการวิเคราะห์แบบจำลองของหน่วยงานต่างประเทศค่ะ ข้อมูลเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ จาก IRI ของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ได้พยากรณ์ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ฝนตกจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในภาคใต้ ภาคตะวันออก และบางส่วนของภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง หรือว่าจากภาพนี้ก็คือแถบที่เป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งยังต้องระวังน้ำท่วมด้วยค่ะ ในขณะที่พื้นที่อื่นของประเทศไทยค่ะ ฝนจะมีแนวโน้มใกล้เคียงกับค่าปกติค่ะ หรือว่าที่เป็นบริเวณพื้นที่สีขาวค่ะ ส่วนในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ฝนจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติในภาคเหนือค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และตาก และบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนล่าง ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และพังงา หรือว่าจากภาพก็คือแถบสีเหลืองค่ะ และอากาศก็จะร้อนกว่าปกติทั่วประเทศจากนี้ถึงอย่างน้อยเดือนธันวาคมปี 66 และคาดว่าปีหน้าในปี 2567 ก็จะร้อนกว่าปีนี้อีกค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคจากกรมอุตุค่ะ ในวันที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองลดลงค่ะ20%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิสูงสุด 38 องศา ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 37 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิสูงสุด 35 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100%อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มดูในช่วงเช้ามืดวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนค่ะฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่อนข้างน้อยนะคะ แต่อาจจะมีฝนตกได้บ้างบางพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณภาคเหนือค่ะ มีสีฟ้าฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงรายและน่านค่ะ ส่วนภาคกลางจะมีสีเล็กน้อยแถวกาญจนบุรีฝั่งที่ติดกับจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกกับภาคอีสานสีค่อนข้างน้อยนะคะ แถวรอยต่อจังหวัดบึงกาฬและนครพนมมีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ6 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน สีก็ยังคงน้อยอยู่นะคะ ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆที่มีสีที่แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ฝนยังคงน้อยอยู่ค่ะ มีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนใหญ่ แนวจังหวัดที่ใกล้ชายแดนค่ะ อย่างเช่นแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี น่าน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุบลราชธานี จังหวัดตราดค่ะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะ สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนมีสีเพิ่มขึ้นบ้างค่ะ ภาคเหนือมีสีเพิ่มขึ้นเป็นสีฟ้าอ่อน ฝั่งแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ภาคกลางมีสีเริ่มจากทางด้านตะวันตกของภาคค่ะ ส่วนใหญ่ฝั่งกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรีค่ะ มีฝนบางพื้นที่บางจังหวัดนะคะ ส่วนภาคตะวันออกมีสีแถวจันทบุรี ตราด และแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี ใกล้รอยต่อจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนภาคอีสานมีสีแถวนครราชสีมา ตอนล่างของจังหวัดนะคะ ส่วนบุรีรัมย์ก็จะมีสีทางตอนล่างของจังหวัดแถวนางรองโนนดินแดง นอกจากนั้นมีสีเล็กๆน้อยๆค่ะ ทางชายแดนจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดเลยเล็กน้อยกับชัยภูมิเล็กน้อย นอกจากนั้นไม่มีสีเลยค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าเพิ่มขึ้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ และบริเวณภาคใต้ตอนล่างใกล้ชายแดนค่ะ สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เย็นวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือสีเริ่มลดน้อยลงค่ะ ยังมีสีอ่อนๆอยู่แถวชายแดนพม่า แถวเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ ลำปาง น่าน พิษณุโลก พิจิตร แล้วก็ตอนล่างของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคกลางสีจะเยอะขึ้นในเย็นวันศุกร์นะคะ โดยมีสีแดงแถวจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรีค่ะ สีฟ้าถึงเขียวเหลืองแถวนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี อ่างทอง นครปฐม กรุงเทพปริมณฑลค่ะ ส่วนด้านตะวันตกแถวกาญจนบุรีสีเริ่มเบาบางลงค่ะ ภาคตะวันออกจะมีสีฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราค่ะ ด้านที่ติดกับภาคกลางนะคะ ภาคอีสานสีน้อยมากค่ะ เย็นวันศุกร์มีสีแถวหนองคาย อุดรธานีค่ะ ส่วนภาคใต้ช่วงเย็นวันศุกร์สีลดน้อยลงนะคะ แถวเพชรบุรี ประจวบ กับยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือสีลดน้อยลงค่ะ โดยยังมีสีฟ้าถึงสีเขียวอยู่แถวภาคเหนือตอนล่าง พิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคกลางค่ะ สีเริ่มขยับเข้าไปบริเวณภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะคะ โดยยังเหลือสีอ่อนๆอยู่แถวนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเหลืองแดงแถวปราจีนบุรี นครนายก สีฟ้าฉะเชิงเทรา สระแก้วค่ะ ภาคอีสานค่ะ สีเริ่มเข้ามาถึงแถวนครราชสีมาตอนล่างของจังหวัดแล้วนะคะ ชัยภูมิตอนล่างและบุรีรัมย์ตอนล่างค่ะ ส่วนภาคอีสานตอนบน มีสีเหลืองแถวสกลนคร บึงกาฬ นครพนม สีฟ้าอุดรธานี หนองคาย ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ค่ะ มีฝนตกบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ค่ำวันศุกร์ไม่มีสีแล้วค่ะ ตี 1วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้สีน้อยมากค่ะ ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บริเวณภาคอีสาน ส่วนใหญ่แถวจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลค่ะ มีฝนบางพื้นที่ไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณจังหวัดบึงกาฬและใกล้เคียงค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน ภาคอื่นสียังน้อยอยู่นะคะ ภาคอีสานสีก็เริ่มลดน้อยลงค่ะ เพราะว่ากลุ่มฝนเคลื่อนเข้าไปสู่สปป.ลาวแล้วนะคะ ยังมีสีฟ้าเขียวอยู่แถวบึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย มุกดาหาร อำนาจ แล้วก็อุบลค่ะ 6 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน ภาคอีสานยังมีสีอยู่แถวบึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุบลค่ะ ภาคเหนือมีสีอ่อนๆเล็กน้อยแถวแม่ฮ่องสอน ภาคตะวันออกสีเล็กน้อยแถวจังหวัดระยอง จันทบุรี พื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนมีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ภาคเหนือส่วนใหญ่ด้านแม่ฮ่องสอน ตาก ตอนบนของเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ภาคกลางมีฝั่งกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเพิ่มขึ้น ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว ภาคอีสานสียังคงน้อยอยู่นะคะ ในช่วงเที่ยงมีสีฟ้าอ่อนเป็นส่วนใหญ่ด้านตะวันออกของภาค ภาคใต้เที่ยงวันเสาร์สีก็น้อยค่ะ มีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยแถวเพชรบุรี บ่ายวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนมีสีเพิ่มขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะภาคเหนือเน้นทางภาคเหนือตอนบนค่ะสีเหลืองแถวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเป็นสีเขียวเหลืองนะคะภาคกลางสีเริ่มเยอะขึ้นเข้ามาจากทางด้านตะวันตกแล้วก็มาถึงบริเวณกลางภาคมีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดค่ะสีเขียวเหลืองอย่างเช่นแถวชัยนาทอุทัยธานีราชบุรีสมุทรสาครค่ะภาคตะวันออกสีลดลงค่ะโดยเหลือสีฟ้าแถวจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราภาคอีสานสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าแนวจังหวัดที่ใกล้ชายแดนกัมพูชาตอนล่างของนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลด้านตะวันออกแถวมุกดาหารนครพนมสกลนครบึงกาฬและจังหวัดเลยเล็กน้อยค่ะภาคใต้มีสีเขียวเหลืองแถวจังหวัดเพชรบุรีสีฟ้าประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนอกจากนั้นจังหวัดอื่นสีน้อยมากค่ะเย็นวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนภาคเหนือตอนบนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะคะสีเขียวเหลืองแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่อื่นเป็นสีฟ้าอ่อนยกเว้นด้านจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรสีเริ่มลดน้อยลงค่ะภาคกลางฝั่งกาญจนบุรีสีก็เริ่มอ่อนลงนะคะแต่ทางจังหวัดอื่นๆยังคงมีสีฟ้าอยู่ค่ะสีเขียวเหลืองแถวชัยนาทอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีส่วนภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวปราจีนบุรีนครนายกภาคอีสานสีฟ้าอ่อนค่ะเป็นส่วนใหญ่โดยมีสีฟ้าเขียวด้านตะวันออกของภาคบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจอุบลและศรีสะเกษค่ะส่วนภาคใต้เย็นวันเสาร์สียังคงน้อยอยู่ค่ะสีอ่อนแถวเพชรบุรีประจวบแถวชายแดนยะลานราธิวาสค่ะพื้นที่อื่นมีสีบ้างแต่ว่าน้อยมากๆค่ะค่ำวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน ภาคเหนือสีลดน้อยลงค่ะ เหลือสีฟ้าอ่อน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชรค่ะ มีสีฟ้า ส่วนภาคกลางมีสีเล็กน้อยแถวอุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ภาคตะวันออกสีลดลง เหลือแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายกเล็กน้อยค่ะ ภาคอีสานสีเขียวเหลืองเพิ่มมากขึ้นค่ะ เริ่มขยับเข้าไปค่ะ แถวจังหวัดหนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ รวมถึงสีฟ้าแถวอุบล มุกดาหาร สกลนคร หนองบัวลำพูค่ะ ภาคใต้ค่ำวันเสาร์สีน้อยลงอีกค่ะ แทบจะไม่มีสีเลย ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่น เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนค่ะ มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ ภาคเหนือตอนบนด้านที่ติดกับลาว รวมถึงภาคตะวันออกมีโอกาสเจอฝน ส่วนภาคใต้กับภาคกลางไม่มีสีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ยังคงเป็นพื้นที่เดิมนะคะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน ไทยตอนบนฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ โดยสีเหลืองจะอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบน อีสานตอนล่าง และภาคตะวันออก ภาคกลางมีสีฟ้าอ่อนค่ะ กับภาคใต้ตอนบนมีสีฟ้าอ่อน เย็นค่ำวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนค่ะ แนวสีเหลืองจะอยู่บริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานค่ะ รวมถึงภาคกลางตอนบนค่ะ ภาคตะวันออกกับภาคใต้ไม่มีสีนะคะ ค่ำวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนค่ะ มีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือเล็กน้อยค่ะ กับภาคกลางด้านตะวันออก อีสานด้านตะวันตก อีสานด้านตะวันออก ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเล็กน้อยค่ะส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะเช้ามืดวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนมีโอกาสเกิดฝนบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวภาคอีสานมีสีเกือบทุกจังหวัดยกเว้นด้านตะวันตกของภาคค่ะเลยชัยภูมิโคราชภาคกลางภาคตะวันออกกับภาคใต้สีน้อยมากค่ะเช้าวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนและด้านตะวันออกภาคตะวันออกจันทบุรีตราดภาคใต้เริ่มมีสีเพิ่มขึ้นแถวชุมพรระนองพังงาและสุราษฎร์ธานีค่ะบ่ายวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนมีฝนมีสีเพิ่มขึ้นทุกภาคค่ะมีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดโดยมีสีเหลืองส่วนใหญ่ภาคอีสานตอนบนอีสานใกล้ชายแดนกัมพูชาภาคเหนือตอนบนภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางตอนล่างส่วนภาคตะวันออกกับภาคใต้มีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะค่ำวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนสีบริเวณประเทศไทยตอนบนลดน้อยลงแต่ยังมีอยู่บ้างแถวภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางด้านตะวันออกและภาคตะวันออกตอนบนค่ะเช้ามืดวันอังคารที่ 27 มิถุนายนยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บริเวณภาคเหนือค่ะเน้นทางจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านหรือว่าด้านตะวันออกของภาคนะคะและภาคอีสานตอนบนกับภาคอีสานด้านตะวันออกรวมถึงอีสานล่างแถวสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลค่ะภาคตะวันออกแถวระยองจันทบุรีตราดภาคกลางไม่มีสีส่วนภาคใต้มีอ่อนๆใกล้ทะเลอันดามันค่ะ เช้าวันอังคารที่ 27 มิถุนายนมีสีเพิ่มขึ้นบริเวณฝั่งอันดามันค่ะส่วนภาคเหนือกับภาคอีสานสีเริ่มลดน้อยลงบ่ายวันอังคารที่ 27 มิถุนายนมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือตอนบนค่ะภาคอีสานทั้งตอนบนตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางด้านตะวันตกส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นชัดเจนก็คือประมาณวันที่ 27 นะคะมีสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองอย่างเช่นแถวเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลและนราธิวาสค่ะ เย็นวันอังคารที่ 27 มิถุนายนบริเวณภาคกลางฝนจะเยอะขึ้นและฝนตกหนักบริเวณช่วงกลางๆภาคค่ะภาคเหนือจะมีบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะจากนั้นสีก็จะขยับเข้าไปทางบริเวณภาคตะวันออกตอนบนภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะชัยภูมิโคราชเริ่มมีสีมากขึ้นช่วงดึกๆเที่ยงคืนค่ะก็จะขยับเข้าไปบริเวณภาคอีสานมากขึ้นค่ะภาคเหนือยังมีอยู่บ้างแถวภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเลภาคกลางสีลดลงส่วนภาคใต้ช่วงกลางคืนสีก็จะน้อยลงค่ะเช้ามืดวันพุธที่ 28 มิถุนายนยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนบนค่ะภาคเหนือด้านที่ติดกับลาวอีสานตอนบนเป็นสีเหลืองค่ะอีสานด้านตะวันออกเป็นสีฟ้าภาคตะวันออกจันทบุรีตราดและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ช่วงเช้าวันพุธที่ 28 มิถุนายนก็จะมีสีฟ้าเพิ่มขึ้นบริเวณภาคตะวันออกใกล้ทะเลและภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนค่ะบ่ายวันพุธที่ 28 มิถุนายนภาคเหนือมีสีเล็กน้อยส่วนใหญ่ด้านตะวันตกและตอนบนของภาคภาคกลางมีสีฟ้าด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคค่ะภาคตะวันออกมีสีฟ้าเล็กน้อยด้านจังหวัดจันทบุรีตราดสระแก้วส่วนอีสานมีแค่อีสานตอนล่างเป็นสีฟ้าส่วนภาคใต้มีสีทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองก็คือแถวสุราษฎร์นครศรีธรรมราชค่ะค่ำวันพุธที่ 28 มิถุนายนมีสีบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือด้านตะวันออกภาคกลางด้านตะวันออกภาคตะวันออกตอนบนค่ะสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็ภาคอีสานสีก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืนส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ขึ้นจากนั้นในช่วงเช้ามืดตี 5 6 โมงเช้าสีก็จะเหลือแค่บริเวณด้านตะวันออกของภาคอีสานค่ะรวมทั้งมีสีเล็กน้อยแถวภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกจันทบุรีตราดและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะบ่ายวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายนบริเวณภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนสีลดน้อยลงค่ะแต่ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานล่างและภาคใต้มีสีทุกจังหวัดค่ะค่ำวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายนยังมีสีอยู่บ้างภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือด้านตะวันออกภาคกลางด้านตะวันออกค่ะภาคตะวันออกตอนบนภาคอีสานตอนบนมีสีเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะส่วนภาคใต้สีลดลงเหลือแค่ฝั่งอันดามันค่ะเช้ามืดวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนไทยตอนบนมีสีน้อยค่ะส่วนใหญ่บริเวณภาคอีสานตอนบนภาคเหนือแถวจังหวัดน่านภาคตะวันออกจันทบุรีตราดและภาคใต้ฝั่งอันดามันสีเพิ่มขึ้นรวมถึงอาจจะเข้ามาตกบางพื้นที่ของฝั่งอ่าวไทยค่ะเช้าวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนภาคใต้สีเพิ่มขึ้นค่ะทั้งอันดามันและอ่าวไทยแต่จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบริเวณฝั่งอันดามันค่ะภาคตะวันออกสีเพิ่มขึ้นเป็นสีฟ้าจังหวัดใกล้ทะเลส่วนภาคเหนืออีสานกลางตอนออกสีน้อยมากค่ะบ่ายวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนไทยตอนบนสีลดลงนะคะถ้าเทียบกับวันก่อนๆแต่ยังมีฝนอยู่บ้างค่ะเป็นสีฟ้าภาคเหนือด้านตะวันตกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกอีสานด้านตะวันตกและอีสานตอนล่างส่วนภาคใต้มีสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะค่ำวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนค่ะมีสีบริเวณภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันส่วนฝั่งอ่าวไทยมีสีตั้งแต่ชุมพรถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเช้ามืดวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมค่ะไทยตอนบนฝนสีค่อนข้างน้อยนะคะมีเล็กน้อยบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกภาคตะวันออกค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีทุกจังหวัดฝั่งอ่าวไทยยังคงเป็นช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะบ่ายวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมไทยตอนบนสีเพิ่มขึ้นเน้นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่างและภาคใต้มีสีทุกจังหวัดค่ะแนวโน้มฝนก็จะตกหนักก็คือช่วง 24 25 26 27 แล้วก็ 28 มิถุนายนนะคะจากนั้นในช่วงสิ้นเดือนฝนทางไทยตอนบนก็จะเริ่มลดน้อยลงค่ะส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ไปจนถึงช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนค่ะ สถานที่แรกสิชลนครศรีธรรมราช วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ แดดจัดตลอดวัน เวียงสะ เคียนซา บ้านนาสาร และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันศุกร์และวันเสาร์ค่าฝนน้อยมากค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยและมีแดดจัดตลอดวัน เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย วันศุกร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ช่วงเย็นมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ช่วงบ่ายมีค่าฝนค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันศุกร์และวันเสาร์ค่าฝนค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรือมีฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะ แม่สอดและด่านแม่ละเมาจังหวัดตาก วันศุกร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มมีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ 1-2 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงค่ำ กลางคืนมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงวันเสาร์ก็เป็นแดดสลับเมฆครึ้มและมีค่าฝนเล็กน้อยค่ะศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันศุกร์และวันเสาร์ค่าฝนน้อยมากค่ะมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันอาทิตย์จันทร์อังคารมีโอกาสเจอฝนค่ะ สว่างวีระวงศ์และโขงเจียมอุบลราชธานี วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ค่าฝนน้อยมาก ส่วนวันเสาร์ช่วงเช้ามืด มีค่าฝน 2-7 มิลลิเมตรค่ะ ระวังฝนด้วยนะคะ จากนั้นวันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคารมีโอกาสเจอฝนอีกค่ะ บางไทรอยุธยา วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีค่าฝนในช่วงเย็นหรือค่ำประมาณ 6 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่หนองดินแดงนครปฐมวันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่และมีค่าฝนเล็กน้อย 1-2 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ ส่วนวันเสาร์ช่วงเช้ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันศุกร์ไม่มีค่าฝนค่ะ แดดจัดตลอดวัน ส่วนวันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเช้ามืด 2 มิลลิเมตร ห้วยแถลงและโนนสูงนครราชสีมา วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยมีค่าฝนในช่วงค่ำประมาณ 1-4 มิลลิเมตร อาจมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะ ส่วนวันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ละอุ่นจังหวัดระนอง วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีลมแรงในช่วงบ่าย ส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรปะเหลียนจังหวัดตรัง วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ก็ยังมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะบ้านขุมเงินและบ้านขอวังจังหวัดยโสธร วันศุกร์ไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันเสาร์ช่วงเช้ามืด มีค่าฝน 2-3 มิลลิเมตรค่ะ อาทิตย์จันทร์และอังคารยังมีโอกาสเจอฝนค่ะ บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ วันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มบ้านวังโบดหนองไผ่เพชรบูรณ์ วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงค่ำ 2 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะบ้านโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงค่ำมีค่าฝน 7 มิลลิเมตร เช้ามืดวันเสาร์อีก 8 มิลลิเมตร และเช้าวันเสาร์อีก 4-5 มิลลิเมตรค่ะ มีโอกาสเจอฝนในช่วงกลางคืนถึงเช้ามืดเป็นส่วนใหญ่นะคะ อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ วันศุกร์มีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ค่าฝนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คืออาจจะมีฝนตกบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือมีเมฆครึ้มปกคลุมตลอดทั้งวันค่ะ ทั้งวันศุกร์และวันเสาร์ลักษณะอากาศใกล้เคียงกันค่ะ ชาติการจังหวัดพิษณุโลก วันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ กลางคืนมีเมฆครึ้ม ส่วนวันเสาร์ก็ยังมีแดดเป็นส่วนใหญ่และค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ